ครั้งที่สองในชีวิต พวกเราขอพิชิตภูกระดึง เย่ สู้ไหม สู้ไหม สู้ ไม่สู้จะมาจะมา
เบสดีๆหน่อยเบส
ครั้งที่สองในชีวิต เราจะไปพิชิต ภูกระดึง
ตอนนี้ตอนนี้ยิ้มได้นะ แต่ครึ่งทางแล้วน่าจะ
มามาเอาแล้ว ไปได้แล้วพร้อมแล้ว
ตำแหก ตำกอ ตำกตำ ตำกบตำแหก